สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่องห้าแห่งนี้ครับ รายการที่ทำให้คุณได้รู้ว่าความดีจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ครับ
แล้ววันนี้ผมได้เดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหิน ตำบลหนองพลับ ที่โรงเรียนบ้านเนินพยอมครับ โรงเรียนแห่งนี้ครับอยู่ห่างจากตัวเมืองหัวหินที่ทุกคนรู้จักกันดี เพียงแค่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาเดินทางมาถึงโรงเรียนเกือบ สอง ชั่วโมง ตลอดระยะเวลาในการเดินทางครั้งนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความยากลำบากได้เป็นอย่างดีครับ ผมนั่งรถมาเรื่อยๆ สังเกตดูเสาไฟฟ้าสองข้างทางเริ่มหายไป บ้านตลอดสองข้างทางที่อยู่ริมถนน ก็เริ่มมีแผงโซลาร์เซลล์มาตั้งเงยหน้าท้าแดด ผมยอมรับเลยครับ ว่าแทบไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าจะมีชุมชนอยู่ในดินแดนแห่งนี้ แต่ไม่ว่าชุมชนแห่งนี้จะอยู่ห่างไกลแค่ไหน ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่มองเห็น และก็เข้ามามอบโอกาสดีๆให้ครับ
และสำหรับวันนี้ครับพิเศษสุดๆครับ เพราะว่าทางรายการ The Giving ครับร่วมกับทางกสทช จะมามอบโอกาสทางด้านการศึกษา แต่เราจะมอบยังไงนั้น เดี๋ยวไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับพลเอกสุกิจ ขมะสุนทรครับ กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับท่านสุกิจนะครับจะมาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับกสทชนะครับ และก็ USO นะครับหลายๆคนคงอยากรู้นะครับว่า USO คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอรบกวนเรื่องรายละเอียดด้วยนะครับ
ยินดีมากครับ
จริงๆแล้วกสทชเนี่ยมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
กสทช.หรือว่า
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับมีหน้าที่กำกับดูแลกิจการทั้งกระจายเสียงทั้งโทรทัศน์
ครับ
และโทรคมนาคม
ได้รับรู้มาว่าจริงๆมีโครงการดีๆนะครับอยู่ภายใต้กสทชนั่นก็คือ USO นั่นเอง ผมก็เลยอยากมาทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้ว USO เนี่ย คืออะไรครับ
USO เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Universal Service Obligation
ครับ
นะครับคือความพยายามที่จะให้เกิดการเข้าถึงได้อย่าง เท่าเทียมกันที่กสทช.ทำเนี่ยก็คือ USO ด้านโทรคมนาคมในโครงการระยะแรกเนี่ยติดตั้งโทรศัพท์สาธารณะไป
ครับ
พอระยะที่สองเนี่ยเป็นการให้ความสนใจทางด้านบรอดแบนด์ เนี่ยเป็นการให้ความสนใจทางด้านบรอดแบนด์ตั้งศูนย์ USONET แบบนี้แหละครับแต่ว่าใหญ่กว่านี้นะฮะ
อ๋อแบบนี้เลย ครับ
ขึ้นประมาณ เกือบเกือบพันแห่ง
ทาง USO เองเนี่ยได้นำเงินส่วนไหนจากกสทชมาดูแลในส่วนนี้ครับ
ก็คือเป็นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม
อ๋อ
สมัยก่อนนี้ก็ เขาก็ไม่ส่งเป็นเงินเขาก็เขาก็ขอมาทำเป็นศูนย์พอพระราชบัญญัติปีห้าสามออกมาเราก็ทำแผน ทำแผน USO ห้าปีนะครับว่า
ครับ ครับ
เราเนี่ยจะขยายโอกาส ขยายโครงข่ายออกไปจากที่ว่าจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เราจะขยายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรถ้าคนไทยเนี่ยรู้ได้เท่ากันรู้ได้พร้อมกัน ปัญหาด้านสังคมก็จะลดลงเป้าหมายของเราอะนะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของประชากรต้องสามารถเข้าถึง สัญญาณด้าน voice ได้คือเสียงคือโทรศัพท์ได้
ครับ ครับ
ส่วนด้าน data คือด้านข้อมูลเนี่ย
ครับ
เราต้องขยายให้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
เพราะจริงๆแล้วยังมีโครงการเกี่ยวกับการให้ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นโครงการอาสาสมัครครับเราเรียกเขาว่า
ครับ
NbTC Volunteer เขาเอานักศึกษาเกาหลีครับ
ครับ
อาสาสมัครเข้ามา มาฝากไว้ตามศูนย์
ครับ
USONET ที่เราตั้งไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ความรู้ให้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ๊ะ ประเทศไทยเราก็น่าจะทำได้ในการที่เมื่ออบรมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะจัดเขาไปตาม
ไปลงพื้นที่เลย
ไปลงพื้นที่ตามศูนย์ต่างๆถูกครับให้เรื่องนี่คือเรื่องการเข้าใจนะครับที่ว่าจะใช้ยังไง
ไปอบรมไปให้ความรู้ชาวบ้านชุมชนต่างๆครับ ครับ ผมต้องขอกราบขอบคุณแทนคนไทยด้วยนะครับที่ทาง USO นะครับได้มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณพลเอกสุกิจ เขมะสุนทรด้วยนะครับกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับ
ผมเห็นด้วยกับท่านสุกิจที่กล่าวไว้ว่า ถ้าคนไทยได้รู้เท่ากัน ได้รู้พร้อมกัน ปัญหาสังคมก็จะน้อยลง เพราะว่าทุกวันนี้ครับเป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร ซึ่งอินเทอร์เน็ตจะมีประโยชน์มากทั้งในเรื่องของการแพทย์ ภัยธรรมชาติ อาชีพเสริม และการได้รับรู้สิทธิอันชอบธรรมของคนไทยครับ ทางกสทช จึงนำโครงการ USONET มามอบให้ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราไปคุยกับอาจารย์ที่โรงเรียนบ้านเนินพยอมกันครับ
อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับคือจริงๆผมมาลงพื้นที่ครับเพื่อจะมาดูเกี่ยวกับ USONET ครับว่าหลังจากที่มาติดตั้งแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อ ก็ตั้งแต่ USONET มาติดตั้งนะคะ รู้สึกว่าโรงเรียนของเรานะคะ ก็การส่งนะคะ ส่งข่าวสารข้อมูลสมัยก่อนนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยเวลาจะส่งงาน
ครับ ครับ
เราต้องไปส่งที่เขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยค่ะ ยาวนานก็คือสักชั่วโมงครึ่ง พอ USONET นะคะ เข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเราก็สะดวกสบายขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะเราก็ส่งข่าวสารอะไรเนี่ยเราก็ส่งทาง e-office ทางเน็ตนี้ได้เลยก็จะรวดเร็วทันใจ
อ่า ครับ ผมรู้มาว่าสำหรับโรงเรียนเนี้ยคือไม่มีไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องไม่มีเลย
และในชุมชนมีไหมครับ
ชุมชนก็ไม่มีใช้แผงโซลาร์เซลล์
ก็คือชุมชนนี้เป็นเป็นชุมชนที่ไม่มีไฟฟ้าเลยใช้แผงโซลาร์เซลล์
ค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้ ค่ะ
ผมรบกวนอาจารย์ให้พาผมไปเยี่ยมชมศูนย์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ เชิญเลยค่ะค่ะค่ะ
ได้ได้ครับขอบคุณครับ บรรยากาศภายในโรงเรียนบ้านเนินพยอมแห่งนี้ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไป เหมือนจนแทบไม่อยากเชื่อว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ถึงไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ไม่ได้ทำให้รอยยิ้มของเด็กๆโรงเรียนบ้านเนินพยอมแห่งนี้เลือนหายไปนะครับ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดี เห็นว่าโอกาสทางการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ และเด็กที่นี่ก็ได้รับโอกาสนั้นครับ
อันนี้คือน้องๆกำลังเรียนกันอยู่ใช่ไหมครับแล้ววันนี้พิเศษสุดด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่เรามีพี่ๆจากกสทชนะครับ มาช่วยให้ความรู้กับน้องๆด้วย สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิชาคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะวิชาคอมพิวเตอร์
แต่ว่าแต่ก่อนมีวิชาคอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับ
ก็มีวิชาคอมพิวเตอร์นะคะตอนที่ยังไม่มาติดเด็กก็ยังไม่กระตือรือร้นแต่พอ USO เข้ามาติดปุ๊บวิชาคอมพิวเตอร์ปั๊บเด็กก็รีบมาเลยค่ะ
เออ มาเลยครับเนี่ย โอ้โหดูตั้งใจมาก
หนูรู้สึกปลื้มคะที่ได้อินเทอร์เน็ตมาในชุมชนของเราคะเพราะชุมชนของเราเป็นชุมชนที่มีถิ่นกันดารคะไม่ค่อยจะมีไฟฟ้าหรือว่าอะไรเข้ามาค่ะอยากจะให้ทุกคนตั้งใจเรียนกับคอมค่ะเพราะว่าไหนๆคอมก็มาหาเราแล้วเราก็ต้องตั้งใจเรียนสักหน่อยค่ะ
นอกจากเด็กๆเนี่ยครับได้รับประโยชน์จาก USONET จากกสทชแล้วเนี่ยคนในชุมชนเนี่ยอาจารย์ว่า ได้รับประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ในช่วงเช้าของทุกวันเราจะเปิดทำการนะคะให้ชุมชนเข้ามา
ครับ ครับ
search หรือค้นหาอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
ได้ด้วยเหรอ อ๋อเป็นชื่อ
ค่ะก็มาสืบค้นหาอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่านอกจากเด็กๆในโรงเรียนจะได้รับประโยชน์แล้ว คนในชุมชนก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกัน แต่จะเป็นประโยชน์อะไรกับคนในชุมชน ช่วงหน้าติดตามครับ
In this track, y'all. Hey, are you ready?
แล้วนะครับเราได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าอินเทอร์เน็ตนั้นมีประโยชน์ต่อคุณครูและเด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก นอกจากโรงเรียนแล้วอินเทอร์เน็ตก็ยังมีประโยชน์กับคนในชุมชนอีกด้วยครับ อย่างเจ้าผลิตภัณฑ์เห็ดแปรรูปทั้งหลายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ ก็เริ่มมาจากการที่กลุ่มสตรีบ้านเนินพยอม ต้องการจะหารายได้เสริมครับ ซึ่งอาชีพหลักของเขานั่นก็คือการปลูกสับปะรด แต่ว่าสับปะรดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทางกลุ่มครับก็เลยมองหาข้อมูลการเพาะเห็ดนางฟ้าจากอินเทอร์เน็ตที่โรงเรียน และทดลองเพาะเห็ดนางฟ้าจนสามารถนำไปจำหน่ายและสร้างรายได้เสริมให้กับกลุ่มสตรีบ้านเนินพยอมแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับหอมมากเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นเมนูที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตเลย
ค่ะเราได้แนวคิดมาจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ทำไมเราถึงจับว่าอาจจะมาพัฒนาเรื่องเห็ดอะไรเงี้ย
คือเราเริ่มต้นที่ว่าเราเข้าไปดู การเพาะเห็ดนางฟ้าก่อนเราก็จะเพาะเห็ดนางฟ้าส่งตลาด
ครับ
แต่ทีเนี้ยเวลาส่งตลาดระยะทางมันไกลอะค่ะเห็ดเสียมั่งอะไรมั่งก็เลยมาเข้าอินเทอร์เน็ตอีกรอบนึง
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะเอามาแปรรูปว่าเราจะเอาเห็ดนางฟ้าที่เรามีอยู่แล้วมันไม่ได้คุณภาพจะไปทำยังไงต่อค่ะ
จนกลายมาเป็นเห็ด USO นั่นเอง
ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนปัญหาเป็นปัญญา เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆนะครับ มนุษย์เราถ้าสนใจใฝ่รู้สักอย่าง ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับ และยิ่งเรามีอินเทอร์เน็ตในชุมชนแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้อย่างไม่จบไม่สิ้นอีกด้วยครับ
จริงๆก็คือมีอะไรบ้างครับสรุปตอนนี้มี
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็มีนะคะเห็ดจริงจังนะคะทรงเครื่องตัวนี้นะคะใช่แล้วก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ
ครับ อืม อันนี้ ครับ อืม
แล้วก็จะมีเห็ดเขียวหวานทรงเครื่องนะคะแล้วก็เห็ดสวรรค์
อืม นี่ครับเป็นหนึ่งนะครับที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้พอเข้าถึงปุ๊บเนี่ยก็สามารถพัฒนาชุมชนได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งความรู้นี้ได้มาจาก USO เน็ต นะฮะจากกสทชนั่นเองนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถพัฒนาจากเห็ดธรรมดาให้แปรรูปกลายมาเป็นเห็ดแปรรูปในรสชาติต่างๆได้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่ทำให้ผมนะครับได้มารู้นะครับถึงความสำคัญนะครับของอินเทอร์เน็ตนะฮะสำคัญมากเลยจริงๆครับโอเคครับแต่ว่าเรายังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆกันด้วยใช่ไหมนิดหน่อยกรุบกริบนะฮะแต่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปจัดการเลี้ยงน้องๆก่อนแล้วกันนะฮะ
หลังจากที่ผมได้มีโอกาสมาสัมผัสในโรงเรียนบ้านเนินพยอมแห่งนี้ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้ นั่นก็คือความเป็นอยู่ที่ยากแค้นของน้องๆ ที่แฝงออกมาในแววตาอันใสซื่อ ซึ่งการให้โอกาสในครั้งนี้ของกสทช ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้กับน้องๆ ในการใฝ่รู้ด้านการศึกษา เพิ่มโอกาสในชีวิต ที่น้องๆ ควรจะได้รับ คุณผู้ชมครับ และช่วงนี้นะครับ เราก็มีเรื่องราวการทำกิจกรรมความดีของเด็กๆ มานำเสนอครับ ติดตามได้ในช่วงหนองโพโชว์พาวครับ